คั่วหอมก่อนเนาะ ตางเหนือเปิ้นฮ้องว่าผำเนาะ สาหร่าย สาหร่าย เดี๋ยวนี้ครับ สาหร่าย ซื้อมาจากตลาดครับ แบบนี้ครับ ทางเหนือเขาเรียกว่าผำเนาะ ทอดหมูจนสุก ที่ผักคั่วผำครับ โอ้
ถุงซาว
มันจะฮู้ได้แล้วว่ามันสุก เขียวเหมือนกั๋นหมด
กะเอานะกะ สะบึดสักกำเนี่ยกะ
5 นาที ประมาณ 5 นาที
น้ำปลามัน